ยานีทพูตานิสมารตานิภูมมานิวาญาณิวะอันตริเถสสะเพวภูนตาสมณะผวันตุอโธติสักาจะสุนันตุภาสิตังกัสมาหิภูตานิสามเ თ สะเพเมตังกโร โธยตมานุสิยาปชาญาติวาจารตุจะหรันติเยผลิงตัดสมาหิเนรัตถะปมาตยายังเกณฑิเวตังอิทวางุลังวาสังเฆสุวายังรัตนังปณิตังนโนสัมังอาทิตถาคเตนะอิทามปิ ोथे रत्ना प्रणीतां एते न सा्येनवाध्यो रं अमतां पनीतां यथा यथा साकयमुने समाहितो न ते न था मे न समाधिके जिधां था मे रत्नां पनीतां एते न सा นาสวัติโหตุยมโพธเศโทปริวันนยิสุเจงสมาธิมานันติกายมาหุสมาธินาเตนะสมโณนเวชติกิธรรมปิธรรมเมรตนตงปณีตังเวเตนะสัจเจนาสวัตีิโหตุเยปุกคลาอัตตสตัง

เณริกามิโนะโคะธรรมซาสะนามิเตปะติปัตตาห์มะตังวิขัยหรัตถามุทานิพุติพุตงพุนชะมานาอิทามปิสังเคระตานังปณิตังเทเตนะสันเทนะสุวัตติหัวตุยธินตะคีรปะทะเวงสิทตสิยาจะต ภิวาเตภิอาสัมปะการประโยชนทุปะมังสับปุริสังวทานมิโยอริยสัจจานิเวจจะปาสติธรรมปิสังเครตนะปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคำปิระพัน นสุเทสิตานิกินจะปิเทหวนติพุสัพปมัตตานเตพวังอาธรมมบาทิยันติอิธรรมปิสังเทรตนังปณีตังเอเตนสัจเจนสุวัตถิโหตุสหาวัสธัสนสัมปทายตยสุธรรมชหิตาพวันติสา กายทิฏฐิวิจิกิจิตันจะศีลปตังวาพิยทัสติกินจิจตุหะปายเยหิจวิปมุตโตจจาติทานานิอภพโหกาตุนิธรรมปิสังเคระตัณปาณีตังเพตเตนะสัจเจนะสุวัรณทิหตุกินจาปิโสกรรม ังกโรติปาปะกังกายเนวาจายุทเจตสาวาอภาพโพโสตสปติจัทายะอภาพตาทิตาะทัสสวุตตาอิธรรปิสังเครตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวันนัปะคุมเพยทาภูสิตา อเทคิมหานามาเสพปัตมะสเมิงคิมเหตตาทปะมังธรรมาวรังอาเทสยเนปานัคามิงปะรังหิตายะอิตามุตเถรตตะนางปณิตังเมตินัสสตินัสุวัติโหตุวโรวารันยูวารโทวาราหารวนอนุตตะ ตวธรรมมวารังอเทสยิทธิธรรมภิพุทธะรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนางปุรานางนวังนาจิสัมภวังเมรตจิตตายาติเกภวัสเมงเตขีนะปีชาอวิรุณหิจันทานิพันติธีรายาทั ยัมปฏิปุธิธํมปิสังเขรตนางปณีทางเหเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุญาณีทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายญาณิวะอันตะเรเตถาคตังเทวมนุสสภูลสิตังพุทธังนมัสสามสุวัทติโหตุญา นิทพูตานิสมากตานิภูมิมานิวายานิวหันตฤกเขตถาคตาตังเทวมโนสปูชิตตังธรรมนมัสสัมสุวัตทิโหตุญาณิทพูตานิสมากตานิภูมิมานิวายานิวหันตฤกเขตถาคตาตังเทวม ອະນຸສອ a ກູທິ n ່າງສັງຂັງນໍາວັດສ